ยกที่ห้าเริ่มได้
มันเป็น
<laughs>
ตอนแรกเขาสิบ่เอาสูตรแล้วเพราะว่าเขา
เถียงกันเรื่องสูตรแล้วบาด
เนี่ย 4,500
<laughs>
จากน้ำออก2,500ค่าสูตร
นางสาวสมพงษ์กับมา
เอา2,500
นางสาวสมพงษ์อะ นางสาวสมพงษ์
เขากับเขาพูดอย่างเขาใจอ่ะ กับแกเธอ
เถียงกันเรื่องสูตรอาโลอยากให้ใส่สูตรย่าซื้อสูตรมาอาโลก็เขาบอกมัก คืออยู่เด้ ลูกสาว ลูกสาวกับมา โอ้ยมูเจ้าเนี่ยให้หนูหัวลายหนูเจ็บท้อง แต่ละมือนะ
ไม่ใส่ไม่คือ
นางสาวสมพงษ์รายงานตัวค่ะ โอ้ยหนูหัวมูเจ้าซุ้มเม่นนั่นล่ะ เส้นตื้นอยู่
รอคนที่สนใจนะนั่น เขา
<laughs>
คุยถึงมาใส่สูง
ถ้าเดินชิวมาก
ไม่ยัง
หัวสะเถาะ เอา ได้กางเกงยังกางเกงไม่มีเลยทุกคนหาซื้อยากมาก มาเอาอันโทรศัพท์ซ่อมโทรศัพท์ไว้ <laughs> คนนี้อย่างคือกันค่ะ <laughs> นี่อย่างสะพายกระเป๋า บุคลิกคือผัวหมอลำแพรวพราว แม่จูงมือลูกสาวไปตลาด
ไม่ยายไปกิน
<laughs> คอยหัวแห้ง จนหมูโตข้างเดียวเบิ่ง อย่าหัวแห้งเด้
ไม่สั่นเลย ที่ไอ้ น้ำมันก็นู่นน่ะกันร้อนนี่ แต่มันก็คือว่าแหละแต่มันนั่นเพราะกับเพิ่มเนาะ แต่ถ้าเอาออกเขาจะ เขาจะออกมา
ถ้าไล่แต่ตอนขายของหลาย เดี๋ยวโมอันพี่ๆไม่ได้ดูตอนแบบว่าชีวิตประจำวันอะไรเงี้ย เที่ยวไซการโยแฟชั่นไอแลนด์ครับ จอบเบิงตะไล คอยติดพวกเจ้าค่ะ แบตจะหมดนะ <laughs> เหลือ 40% ยุง อยากให้เห็นแบบชีวิตประจำวันด้วยจะได้ไม่เบื่อกัน เดี๋ยวก็จะว่าอัน มีงานเราก็ไล่ขายแต่ของ <laughs>
เนี่ย
เถียงกันแล้วหายกแม่น <laughs> ถ่ายเบิ่งแน่จ้า
ว่ายน้ำมาเอาไปว่ายน้ำมา นอนเป็นปลาไปแล้ว
เอ็นดูท่ายืน <laughs> ย่ายืนแบบเหมือนคนท้องสุดไง ไข่เจียวแม่ใหม่แล้วเอ้า <laughs> หนูบอกแล้วเถียงกัน10 เทื่อบ่ทันคำก็ยังว่า <laughs> หนูบอกแล้ว มันเป็นเรื่องปกติยุมหัวกันซุมื้อ <laughs> ผิดกันมาหนูหัวอย่างเดียวหนูหัวปุ๊บดีปั๊บหายปั๊บหนูบอกเลย <laughs> เสียงหัวเราะมันซอยได้ทุกอย่าง
ถ่ายรูปได้
<laughs> อ๋อได้ค่ะ
หนูออนตั้งแต่ชั้นบีขึ้นมาชั้น
น้องเดินหา
พี่ถ่ายให้ไหม
มาถ่ายรูป
<laughs> เขาย่างหาแต่สั้นดีพะนะ
อะไรค่ะ
จะถ่ายให้ค่ะ 1 2 3 1 2 3โอเค ขอบคุณค่ะ น่ารักมาก หายูนิโคไม่เจอหรอ เจอแล้วแต่แบบมันบ่มีน่ะ
ดูตอนเย็นนะ
รอดูไลฟ์ตอนเย็นนะคะ
<laughs> ใส่แมทกันเลย FC จากยูโรพะนะ
ยูโร
<laughs> หาเห็ดเด้อทุกคน
FC จากยูโร
อยากไปหาจัง น้องตะกี้ดูเปิดไลฟ์สดแล้วก็เดินหาทุกคนคิดดู <laughs> เปิดไลฟ์สดแล้วก็เดินหา <laughs> สู่ชีวิตแฮง เขาบอกว่าพีดกันดูลูกดกได้ยะ คนน่ะ <laughs> แมนวะเนาะ <laughs> คือสีแมนอยู่หนูว่า นั่งต่อกันนะ
ไปคือ
<laughs> ดูทีไรเพลินทุกที ใช่ ไลฟ์แบบดูแบบอย่างนี้บ้างเดี๋ยวพี่ๆจะว่าอะไรแต่ตอนขายของสิได้เห็นแบบ เวลาแบบมุมแบบ ยังไง
มีนา
เล่นๆกับมุมที่แบบทำงานอะไรเงี้ย
เมษา
น้องแก๊ปก็มาแฟชั่นอ๋อเหรอ เมื่อนี่บอกตอนนี้บอก
หนู
มุมจกตากัน <laughs>
แล้วไหม
ย้ำว่าหยุมกันแมน
สีขาวทำไม
เอาแต่ยะสาวเขาเบิร์ดแล้วเนาะ
ดุกดิกเมนนางเป็นคนที่แบบอยู่ซื่อๆบ่ได้อะทุกคนพี่ล่าจนจมเวลาพี่ล่าอยู่น้ำมันน่ะว่าย่าสีย่างหยังกระดอกกระเดี่ย
มีเคสขายไหมพี่รุ่นเนี้ย นี่ไง
ชอบน้องแป้งชอบซาร่า ใช่ค่ะไปดูมันแล้วเหมือนกัน
ยังก่อน
ยมกันตะหัก อ๋อน้องแก๊ปทำผมอยู่ พระเจ้าว่าน้องแก๊ปอยู่แฟชั่นคือกัน
ฮะ
แมน
น้องมาผมเก่ง
แมน ดูยังไงก็ไม่เบื่อสามคนนี้ ธัญญาไม่หยิ่งเลย
ไม่สั่น ไม่สั่นแล้วเนี่ย เราต้องได้เปิดเสียงมาเองเป็นรักอะไร
<laughs> อยู่นิ่งๆบ้างสิลูก <laughs> มันอันย่าเป็นจังซี่ล่ะทุกคนเวลาแบบยางเฮ็ดหยังกะสร้างสิต่อแถวหรือสิหยังกะสร้างนางสิแบบบ่อยู่ในแถวนางสิแตกแถวแล้วก็ย่างวนอยู่หั่นล่ะ เป็นคนบ่อยู่ซื่อๆแบบอยู่ซื่อๆบ่ได้น่ะ <laughs> เป็นคนสมาธิสั้น เขินมื้อเจ้าเขิน เออหักกันเด้อลูกหลาเด้อ <laughs> เศร้าหยุมหัวกันเด้อ
ที่แบบนี้ แต่ที่มัน โงแล้วมันก็โง
<laughs> คนสมาธิสั้นใช่
แบตที่มันโค้งแล้วมันโนนขึ้นมา <laughs> อโลบอกว่านี่แบตที่มันโค้งแล้วมันโนนขึ้นมา
<laughs> อีกหน่อยก็สิระเบิดแล้ว
โอ้น่าระเบิดมาก
<laughs> 2 นาทีตีกันแม่น <laughs> หัวคนภาคนะ <laughs> ขำน้องแป้ง
มีไม้ไหม
<laughs>
มีไหมพวกเขามี
มีอยู่ไหมน่ะ <laughs>
ในห้องเพลง
โอ้มี
แป้งผู้เป็นคนบรรยาย
อยู่เฮียนกับมีโตบ่เป็นได้ซื้อ
อ๋อไม้คาราโอเกะบอก
ต้องได้
<laughs>
ซื้อสายอะไรหรอ ไม่ต่อไม่
มันเป็นไม้ลอย
นั่น
ย่าโลกบอกว่าต้องซื้อสายไหมมันเป็นไม้ลอย
แมนใส่เสียบเข้ากับแอม
บ่มีบอกอยู่บ้านมีอยู่เด้ ชอบแป้งบรรยาย แม่นั่งอยู่ซื่อๆบ่เป็นย่าน่ะ สู้เขาแกะขี้ตาให้กันสู้ก็เขิน
อันนี้อะปกติแต่ว่า
ผู้ใดว่าเขินแนว เมื่อคืนขับน้องแป้งเขียนป้ายย่าโลนอนแล้ว
หนูนอนตี 2คุณหนูนอนบ่หลับคือหนู after shock
ดีใจหลาย
หนูช็อกอีหลีหนูช็อกแล้วหนูก็งงแล้วหนูก็งงกับการที่พี่บอลทั้งพี่บอลลูนโทรมาแบบ โทรมาเรื่องแบบ confirm งานน่ะแบบเอา28ว่าง
ให้จังหวะกองบอกว่าได้
28 ว่างวันที่ 1ว่างวันที่ 10ว่างคือแบบ confirm งานหมดเลยอะแบบเอ้า กูไม่ว่างสักวันเลย
ชีวิตประจำวันคือ 3คนนี้พะนะ
เออ เลยตกใจมากตกใจมาก ก็เลยนอนไม่หลับเลยว่าเกิดอะไรขึ้นวะอะไรอย่างเงี้ย
มัน after shock อีหลีเด้ทุกคนมันไว้โพดมันไว้สุอย่าง
ยันหน้าท้องแล้วนี่
<laughs> ลังเทือนังกับฟ้อนขึ้นลังเทือนังกับเต้นขึ้น <laughs> อย่าเป็นคนแบบนี้เด้อทุกคน
<laughs>
ไปเต็ง
ไปแล้วค่ะบ๊ายบายเลยค่ะ
ไม่ นี่
อย่าลืมไปไหว้ปู่คำชะโนดนะได้เลยค่ะ แป้งรู้ไหมว่าพวกน้องๆ3คนคือส่วนหนึ่งในชีวิตพี่ไปแล้วพี่ๆก็เหมือนกันค่ะพี่ๆก็เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตพวกหนูไปแล้ว
ไปน้ำยาปลาพนุ่มไปซื้ออยู่เซเว่นหรือสั่งเซเว่นก่อนก็ได้
เหมือนแล้ว
เออเพราะว่าเขาบ่าย 2:30เลยเด้
แมนต้องกลับบ้าน คบกันแล้วพากันรวย ถ้าไม่มีพี่ๆก็ พวกหนูก็ไม่ได้แบบ มีคนรู้จักหรือว่าไม่ได้มีงานเหมือนกัน คือแบบทุกคนอ่ะคือส่วนสำคัญมากๆสำคัญที่หนึ่งเลย เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้แบบเนี่ยทุกอย่างมันดีขึ้นได้ก็เพราะพี่ๆ หิวน้ำไหม
ประเภท
<laughs> นั่นเห็นบ่ยุ้มกันอีกแล้ว เอาเลยลูกตีกันเลยเอาเลยเอาเลย <laughs> support ค่ะขอบคุณค่ะ <laughs> น่ะเห็นบอกวังนึงนี่พิษกันอยู่ประมาณ30วิก่อนหน้านี้ <laughs> กรรมการเศร้าห้ามแล้วหาบ่ไหวแล้วเบิ่งเนื้อมันสิพากันย่างไปทางใดทุกคนมันบ่พากันฮู้ทางอีหลีเด้ หนูบ่บอกทางก็บ่ฮู้เด้เบิ่งเนื้อมันสิไปทางใดกัน ไปย่างไปเด้อไปเรื่อยๆเด้อ เดี๋ยวก็สิหันมาถามว่าไปทางใดถ้าเบิ่ง <laughs> คนดูจะเป็นไบโพล่าตาม <laughs> เบิ่งเด้อมันสิพากันย่างไปทางใด <laughs> ย่าเดินแมนมาก <laughs> ใช่แฟชั่นกว้างมาก <laughs> เมื่อยขาแล้ว นั่งพักกันเถอะ โอ้มาถือกอยู่ เบิ่งเด้อสิจำทางออก
กลับไปกินแหนมเนือง
เลาะ